ทางด้านของกรมราชทัณฑ์ค่ะออกมาชี้แจงเลยนะคะว่าเหล่าบรรดาบอสชายบอสหญิงของ ดิไอคอนกรุ๊ป เนี่ยต้องมีการใส่ชุดเนี้ยเบิกตัวขึ้นศาลคือต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมที่เราเคยเห็นแล้วล่ะค่ะทางด้านของกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะทัณฑสถานหญิงกลางแล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะก็มีการควบคุมขังผู้ต้องหาอยู่ที่ สิบแปด รายด้วยกันค่ะก็จะประกอบไปด้วยผู้ต้องหาหญิงเจ็ดรายผู้ต้องหาชายสิบเอ็ดรายโดยทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในแดนควบคุมระหว่างพิจารณาคดีนะคะทางนี้ทางนั้นค่ะทางด้านของนางกนกวรรณในฐานะที่เป็นโฆษกกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาพูดถึงในเรื่องราวของระเบียบการแต่งกายของผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีนะคะทั้งขังชายแล้วก็ขังหญิงบอกว่าเนี่ยปกติแล้วนะการแต่งกายของผู้ต้องขังทั้งชายและหญิงนะคะที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีเมื่ออยู่ในเรือนจำเนี่ยแล้วก็ต้องมีการไปเบิกตัวขึ้นสู่ชั้นศาลนะคะบรรดาผู้ต้องขังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ต้องใส่ชุดสีลูกวัวหรือว่าสีน้ำตาลหลายๆคนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะที่เป็นเสื้อแขนสั้นแล้วก็กางเกงนะคะเป็นชุดสีลูกวัวสีน้ำตาลเลยที่เห็นในละครแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องด้วยนโยบายของอ่าพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยแล้วก็นายสหการอธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมีข้อสั่งการให้เรือนจำหรือว่าทัณฑสถานนะคะทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศหากมีการเบิกตัวผู้ต้องขังระหว่างที่ระหว่างคดีนะคะที่ต้องมีการขึ้นสู่ชั้นศาลเนี่ยให้แต่งกายด้วยชุดแบบสีอื่นเลยอ่ะที่ไม่ใช่ชุดสีน้ำตาลแบบโอ้นักโทษเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะโดยไม่ได้เป็นข้อบังคับแต่อย่างใดนะคะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็ผู้อำนวยการทัณฑสถานต่างๆที่จะคำนึงถึงความเหมาะสมดังนั้นเรือนจำนำร่องที่แรกเลยนั่นคือเรือนจำพิเศษมีนบุรีค่ะได้มีแนวทางการปฏิบัติในเรื่องของระเบียบการแต่งกายของผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีเมื่อต้องนำตัวขึ้นสู่ศาลเนี่ยผู้ต้องขังพิจารณาคดีฝ่ายชายอ่ะผู้ชายเนี่ยต้องมีการสวมเสื้อยืดคอกลมหรือคอปกสีเหลืองแล้วก็กางเกงวอร์มสีดำในขณะที่ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีผู้หญิงเนี่ยต้องมีการสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีครีมหรือว่าสีเหลืองเสื้อยืดคอกลมสีเหลืองหรือสีครีมแล้วก็สวมเอ่อสวมเป็นกระโปรงสีดำหรือว่าสีน้ำตาลทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการลดช่องว่างในเรื่องของสิทธิมนุษยชนระหว่างอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะที่จำเป็นจะต้องแยกความแตกต่างเลยนะว่าเอออันนี้คือผู้ต้องขังเด็ดขาดนะแล้วก็แยกออกจากผู้ต้องขังที่ระหว่างพิจารณาคดีคือระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยอาจจะยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก็แยกให้เห็นชัดๆเลยนะคะแล้วก็การแต่งกายดังกล่าวเนี่ยผู้ต้องขังจะต้องมีการเปลี่ยนชุดตั้งแต่ภายในเรือนจำทัณฑสถานเลยนะคะให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปถึงศาล ซึ่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยจะต้องทำหนังสือเรียนแจ้งต่อศาลเพื่อรับทราบด้วย แล้วหากในกรณีที่เป็นเรือนจำหรือว่าเป็นทัณฑสถานในต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รับทราบเช่นเดียวกันนะคะ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าทางด้านของทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยไม่ได้มีการใส่เครื่องพันธนาการต่อผู้ต้องขังหญิงแล้วนะไอ้พวกข้อเท้าอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ใส่แล้ว ส่วนเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้คุมราชทัณฑ์นอกจากนี้ค่ะในกรณีเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานอื่นๆนะคะ ก็จะต้องมีการอาศัยดุลพินิจของผู้คุมราชทัณฑ์ในการพิจารณาด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ